Sophronia. Hello, Sophronia. Whadday. That was quite the quiz you gave me. What do <ís> you want to know? Good test of one's knowledge, isn't it? Oh, the I'm actually me? working on something equally interesting, but need help from a fifth year, so it's good you came along. <speed> <laughs> Are <sharp> yeah, <laughs> <laughs> <without> you familiar with <laughs> Byrne? Of course <laughs> you're not. No one seems to of her but me. Maybe only the greatest Depulso master of all time, สั้นๆโอเคเธอดูน่าสนใจนะฉันไม่เคยได้ยินเรื่องเธอมาก่อนเลยเธอไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่าไหร่ฉันอ่านจากเรื่อง Great Witch มันมีมากอีกเยอะเลยวันที่อ่านเรื่องเธอฉันเห็นว่าเธอฝึก Depulso ในห้องลับในฮอกวอตส์ One cannot access it unless one knows Depulso which of course third years aren't t a u g เด็กปีสามเขาไม่ได้อ๋อเพราะว่าเด็กปีสามยังไม่ได้เรียนรีพาโซก็เลยจะมาวานให้เด็กปีห้าช่วยเธอช่วยขอลายเซ็นของฮิโรดีนาได้ไหมอะไรเอาฟิตเชอร์ช่วยทูมีได้ลองดูถ้าไปเท่าเธอบอกว่าไปที่ไหนเดี๋ยวฉันจะลองดูไปฮอลล์อ็องฮิีโรดีนิอ

ห้องลับเอาไว้ฝึกดีเพาโซ่เหรอเคยส่งบ้านฟ้าที่ไรยากลุกทีลองดูอันนี้สิตรงนี้เหรอดีเพาโซ่เหรอ โอ้โอว,ว้าวเปิดฮีนี่ไม่มีนักเรียนคนอื่นเห็นเลยเนาะมันเป็นห้องลับตรงไหนอะทางเข้าอย่างอลัง <laughs> จะไม่เห็นได้ไงโอเคนี่สินนะ Hall of Heliodiana ให้แก้พัทเซลเหรอ้อมละอ๋อมันคืออะไรเนี่ย ดีพอโซ่ใช้ได้แชสก็ไม่ยากมากนะมีอะไรต่อไปอ่ะอ,อ้าผ่านมานหนึ่งแล้วเหรอเนี่ยอันที่สองให้เลื่อนเหรอให้กระโดดให้ทำอะไร บินได้ สวิตนี้จะรีเซ็ตทุกอย่างเลยให้กลับไปเป็นเหมือนเดิม handle this now just one left they can move He can now the loss. อันสุดท้ายแล้วเหมือนฉันแพ้กับอีโรเดียน,นาได้ครบหมดแล้วนะเย่แ <Yeah, S 2> อนนี้อันสุดท้ายโอเคไปเซฟอนีย <S S ต้องอยากเห็นแน่เลยเอากลับไปโชว์อยู่ไหนนะ้านักเรียนที่นี่นี่เขานั่งกับพื้นกันเลยเนาะ ตั้งแต่เล่นเกมมายังไม่ได้นั่งเลยอ่ะเมื่อยนอนก็ไม่ได้นอนมีเตียงแต่ไม่ได้นอนเฮ้ยซฟอนียฟเนียฉันแก้ปริศนาในห้องิโลเดียนาได้แล้วนะ โอ้เจ๋งมากเลยเธอเจอไหมขอดูหน่อยเครือกระพอฟีขอเก็บตังค์แต่ว่าไม่ใช่ฟีนะมันไม่ง่ายเลยได้เลยได้เลยฉันจ่ายด้วยอะไรก็ได้โอ้เป็นเจ้าแม่ดิพอโซหรอคนเนี้ย เธอเป็นฮีโร่คนที่สองที่ฉันชอบเลยเย้โอ้ยได้มาตั้งห้าร้อยเนี่ยโอ้โหนี่เป็นวิธีหาเงินทำเควสนแล้วเก็บตังเพื่อนโอเคจบเควสนแล้วบ๊ายบาย